นั่นคือวิสไพหรือเปล่าตอนที่ 9 คอรุนต้องการได้รับการอภัยประมาณ 400 เมตรจากจุดที่หัวหน้าลิซาร์ดดราก้อนและลูกน้องคนสุดท้ายของเขาคอรุนอยู่ในส่วนที่กว้างขวางมากของถ้ำ ถ้ำนี้มีขนาดมหึมาเริ่มต้นเขาเพิ่งเตรียมการเสร็จสิ้นและเขาอดไม่ได้ที่จะให้ชมเชยตนเองสำหรับความฉลาดของเขาฉันอาจมีพลังโจมตีไม่เพียงพอที่จะพัฒนาพลังป้องกันของคุณแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าธรรมชาติของแม่จะทำไม่ได้ใช้เวลาไม่นานนักในการมองเห็นศัตรูของเขาที่เข้ามาลิซาร์ดดราก้อนอาจจะไม่เร็วขนาดนั้นแต่ในฐานะลิซาร์ดดราก้อนขั้นที่ 8 และ 7 พวกมันยังเร็วกว่าสัตว์ร้ายทั่วๆไปในพริบตาพวกมันอยู่ห่างจากคอรู100 เมตรหากคอรูยิ้มได้เขาก็จะทำเช่นนั้นในตอนนี้พวกมันมาที่นี่จิ้งจกขั้นที่ 7 ไม่สำคัญการเผชิญหน้าโดยตรงกับมันคงเป็นปัญหาแต่ฉันมั่นใจว่าฉันยังชนะได้ปัญหาคือผู้นำถ้าฉันไม่ทำลายเกล็ดของมันฉันก็ทำได้แค่เลี้ยวหางแล้ววิ่งเมื่อหัวหน้าลิซาร์ดดราก้อนเห็นคอรุนก็ถึงกับผงะเล็กน้อยมันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาระดับความฉลาดระดับสูงแต่มั่นใจว่าเมื่อรู้สึกถึงดีวายเซนก่อนหน้านี้สิ่งที่มาถึงนั้นแน่นอนว่าเป็นคนที่ได้ฆ่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาทั้งหมดหัวหน้ากำลังมาพร้อมกับความตั้งใจที่จะแก้แค้นแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นไม่มีอะไรมากไปกว่ากำปั้น ผู้กระทำผิดอยู่ที่ไหน มันหยุดชั่ววินาทีและตรวจดูสภาพแวดล้อมของเขาด้วยความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเองโดยปกติแล้วสัตว์ร้ายจะไม่ค่อยเชี่ยวชาญในด้านจิตวิญญาณที่โตเต็มที่ในความเป็นจริงส่วนใหญ่อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าผู้เพาะปลูกที่เป็นมนุษย์ทั่วไปนับประสาการแข่งขันอย่างเผ่าพันธุ์วิญญาณเนื่องจากความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาไม่ได้ครอบคลุมมากเกินไปลิซาร์ดดราก้อน leader Divine Sense จึงสามารถเข้าถึงได้มากที่สุดถึง100 เมตรแต่ถึงอย่างนั้นสิ่งที่เห็นก็คือปีกที่อยู่ข้างหน้าในท้ายที่สุดการเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอที่สุดก็มีลักษณะที่ดีของตัวเองการประเมินต่ำเกินไปนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากลิซาร์ดดราก้อนทิ้งตัวป้องกันไว้ค่อนข้างมากอาจกล่าวได้เช่นเดียวกันกับเพื่อนร่วมทางเนื่องจากตัวอ่อนนี้มาส่งตัวที่หน้าประตูจิ้งจกมันจึงไม่สุภาพความฉลาดต่ำของสัตว์ร้ายเล่นเป็นส่วนหนึ่งที่นี่ถ้าหัวหน้าลิซาร์ดดราก้อนได้คิดอีกสักหน่อยก็คงไม่ลืมว่าสิ่งที่ดึงดูดความสนใจในตอนแรกคือความรู้สึกของพระเจ้า เฉพาะผู้ที่บรรลุขั้นที่ 7 ของการควบแน่นของคีเท่านั้นที่จะมีความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากคอรูนเป็นเพียงคนเดียวที่นี่จึงเห็นได้ชัดว่าเขาต้องเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์มาก่อนหน้านี้แต่รถไฟแห่งความคิดดังกล่าวยังไม่ปรากฏด้วยซ้ำในความเป็นจริงผู้นำต้องคิดแม้ว่าจะมีลิซาร์ดดราก้อนก็อาจจะไม่สนใจแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะตื่นตัวกว่าเล็กน้อยหัวหน้าและเพื่อนร่วมทางวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่สนใจสิ่งอื่นใดเมื่อพวกมันอยู่ห่างออกไปเพียง50 เมตรคอรุนก็เปิดใช้งานกับดักของเขาทันทีที่ถ้ำเริ่มสั่นสะเทือนกิ้งก่าตื่นตระหนกกับการพัฒนาอย่างกระทันหันแต่พวกมันไม่ได้ทำไม่รู้ว่ากำลังเกิดขึ้นและพวกเขาไม่มีเวลาคิดเพราะเหนือสิ่งนั้นหินย้อยขนาดมหึมากำ ลังถล่มลงมาใครจะรู้ว่าหินย้อยเหล่านั้นต้องใช้เวลากี่ปีในการก่อตัวพลังโจมตีของพวกมันไม่ใช่สิ่งที่คอรุนจะแหลมได้ตรงกันในขณะนี้ทันใดนั้นหินงอกหินย้อยหลายร้อยตัวก็ตกลงมาและมังกรกิ้งก่าทั้งสองก็พยายามหลบในทันทีแต่แย่เกินไปถ้าพวกเขารอดพ้นจากภัยพิบัตินี้ได้อย่างง่ายดายแผนของคอรุนจะไม่มีค่าอะไรเลยเขาคาดหวังไว้แล้วในขณะที่พวกเขาพยายามหลบกำแพงดินที่สร้างขึ้นรอบๆทั้งสองผู้นำลิซาร์ดดราก้อนรู้สึกโกรธในช่วงเวลาอื่นๆกำแพงที่เปราะบางนี้ต้องการเพียงแค่หางหรือกรงเล็บเพียงครั้งเดียวเพื่อสลายออกจากกันแต่ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วตูมตามตูมตามไม่นาน1 นาทีต่อมาทุกอย่างก็สงบลงแม้แต่คอรุนเองก็กลัวสิ่งที่เขาเห็นเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าแผนนี้จะสร้างความปั่นป่วนขนาดนี้เขาเพิ่งเตรียมพื้นที่จำกัดของหินย้อยที่อยู่ด้านบนเพื่อตกลงมาภายในกับดักกำแพงดินของเขาแต่หินย้อยเหล่านั้นได้สร้างปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ทำให้จำนวนมากลงมาจากสภาพแวดล้อมแม้ว่าคอรูนจะมองเห็นไม่กี่เมตรข้างหน้าเขาก็สามารถฝังตัวเองไว้ที่นี่ได้น่ากลัวธรรมชาติของแม่ไม่สามารถล้อเลียนได้แม้ว่าหัวหน้าลิซาร์ดดราก้อนคนนั้นจะรอดชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้มันได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่มันก็ทำงานได้ดีกว่าที่ฉันคิดไว้มากลองมาดูกันก่อนคอรุนได้กำจัดกำแพงดินรอบๆจุดที่พังลงมาก่อนเพื่อที่เขาจะได้มองเห็นได้ดีขึ้นจนทำให้เขาประหลาดใจแม้ว่าลิซาร์ดดราก้อนขั้นที่7จะตายไปแต่ลิซาร์ดดราก้อนขั้นที่8ก็ยังคงหายใจเป็นครั้งสุดท้ายแต่ก็มีหินงอกหินย้อยเสียบอยู่ด้านหลังมันไม่สามารถขยับได้อีกต่อไปแล้วมันมองไปที่กำมือข้างหน้าด้วยความเกลียดชังแต่ในไม่ช้าแสงบนดวงตาของมันก็มืดลงในที่สุดทรราชแห่งเทือกเขาก็ตายเมื่อเห็นความเกลียดชังในดวงตาของลิซาร์ดดราก้อนทำให้คอรูนถอนหายใจมันมองฉันแบบนั้นแต่วันนี้กินไปกี่ตัว ส่วนด้านในของป่ามีความเข้มข้นของพลังวิญญาณที่สูงกว่าจำนวนของปีกที่เกิดที่นี่นั้นสูงกว่าที่อยู่ข้างนอกอย่างแน่นอนแต่โดยปกติแล้วพวกมันจะไม่มีเวลาสร้างมโนธรรมก่อนที่จะถูกกินและถูกปีศาจดูดกลืนพลังงานสัตว์ร้ายเช่นคุณวิเป็นสิ่งที่น่าสมเพชจริงๆไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์ร้ายหรือแม้แต่สัตว์ทั่วไปส่วนใหญ่มักจะมีพ่อแม่ที่คอยดูแลพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะสามารถดูแลตัวเองได้แต่สิ่งที่เกี่ยวกับตัวเอง พวกเขาเกิดจากพลังงานทางวิญญาณของสวรรค์และโลกพ่อแม่จะพูดถึงเรื่องอะไร คารุนไม่รู้สึกผิดเลยแม้ว่าเขาจะไม่ชอบการฆ่าแต่เขาก็ไม่ได้งี่เง่าถึงขนาดที่เขาคิดว่าเขาจะบรรลุความยิ่งใหญ่ได้ด้วยการเป็นคนใจเย็นแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำครั้งแรกก็ตามอีกคนจะทำเช่นนั้นแน่นอนคารุนต้องใช้เวลาพอสมควรในการเปิดหัวของลิซาร์ดลีดเดอร์ถ้าไม่ใช่เพราะหินงอกหินย้อยเขาคงต้องรอจนกว่าเขาจะไปถึงขั้นที่8ของการควบแน่นของกี้เพื่อที่จะมีโอกาสกำจัดการต่อต้านในเรื่องนี้คารุนใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในการวิ่งหนีจากทั้งนักล่าตัวเล็กและสัตว์อสูรเหมือนกันถ้ำอยู่ในขอบเขตของที่ซ่อนของเขาอย่างแน่นอนเขาเคยเห็นว่าหินย้อยเหล่านั้นอันตรายแค่ไหนมาก่อน ตามที่คาดไว้สำหรับการแข่งขันที่มีสายเลือดมังกรหลอกลวงแกนอสูรของพวกเขามีพลังงานทางจิตวิญญาณมากกว่าสัตว์ธรรมดาในระดับเดียวกันหลังจากเก็บทุกอย่างที่คอรุนเดินเข้าไปในถ้ำแล้วก็ได้เวลาดูเส้นเลือดแห่งจิตวิญญาณด้วยตัวเองไม่กี่นาทีต่อมาคอรุนก็เข้าไปในห้องถ้ำที่ใหญ่กว่าที่ที่เขาวางกับดักไว้ผนังถ้ำมีเป็นสีฟ้าและตรงกลางสามารถมองเห็นทะเลสาบเล็กๆยาวไม่กี่สิบเมตรมันเป็นฉากที่สวยงามมากที่ด้านข้างของทะเลสาบเราสามารถมองเห็นรังดิบที่พวกกิ้งก่าสร้างไว้เพื่อให้พวกมันได้พักผ่อนส่วนที่ใหญ่ที่สุดเห็นได้ชัดว่าเป็นของหัวหน้าลิซาร์ดดราก้อนคอรุนกำลังจะเข้าใกล้เมื่อจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงโหยหาบางอย่างดังมาจากด้านหลังรังเขาเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างระมัดระวังลูกบอลอัดอากาศของเขาวางอยู่ตรงหน้าเขาหากมีบางสิ่งโจมตีเขาเขาจะสามารถหลบหนีได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากคอรุนใช้กลยุทธ์นี้กับสี่ปีกปีศาจอีกาเขาไม่เคยเข้าร่วมการต่อสู้โดยไม่มีใครในเวลาเดียวกันใบมีดหลายใบที่อยู่เหนือศีรษะของเขาก็พร้อมที่จะถูกยิงแต่ในที่สุดเมื่อเขาเห็นว่าความตึงเครียดทั้งหมดของเขายุบลงราวกับลูกโป่งปรากดอว่าเสียงโหยหาเหล่านั้นเป็นน้ำพุของลิซาร์ดดราก้อนเสียงที่ใหญ่ที่สุดไม่ถึง1 ใน 3ของขนาดของลิซาร์ดดราก้อนขั้นที่6ที่เขาฆ่าข้างนอกเป็นครั้งแรกแต่คอรูนก็รู้สึกประทับใจเช่นกันในบรรดาเด็กน้อยทั้ง5คนที่อ่อนแอที่สุดอยู่ในขั้นที่3ของการควบแน่นของคีแล้ว และเห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้เกิดมาไม่นาน การเกิดมาโดยตรงในขั้นที่3ของการควบแน่นของคีสิ่งที่น่าอิจฉาฉันสงสัยว่าเผ่าพันธุ์อื่นๆมีความสามารถแบบเดียวกันกี่คนตัวเองเป็นกลุ่มที่อ่อนแอจริงๆพี่ใหญ่ของกลุ่มอยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นตอนที่4มันมองด้วยความเป็นปรปักษ์ที่คอรุนมันวางหน้าตัวเองที่เล็กกว่าและส่งเสียงคำรามเล็กๆหลายครั้งเห็นได้ชัดว่ามันจะทำให้ชีวิตอยู่บนเส้นปกป้องพี่น้องตัวน้อยของเขาคอรุนมองไปที่มันและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่ามันน่าสนใจเมื่อ4 เดือนก่อนคอรุนจะสามารถหนีไปได้เมื่อเห็นสัตว์อสูรการควบแน่นคีขั้นสูงสุดที่4แต่ตอนนี้เขาพบว่ามันมีท่าทางค่อนข้างน่ารัก ฉันสงสัยว่าการมีครอบครัวมันดีแค่ไหนจิ้งจกตัวนี้ยังไม่พัฒนามันฉลาดที่จะคิดตรงได้แต่มันก็ยังรู้วิธีที่จะให้ความปลอดภัยของครอบครัวอยู่เหนือผลประโยชน์ของมันเองการคิดถึงเรื่องนี้ทำให้เขาจำวังเฟยเฟยได้ในวันนั้นเมื่อเธอให้สัญญากับเขาว่าเขาจะแต่งงานกับเธอและมีเพียงเธอคนเดียวหลังจากนั้นไม่นานคอรุนก็เริ่มหัวเราะแม้ว่าเขาจะพยายามรักษาสัญญานั้นแต่เขาก็รู้ดีว่านี่เป็นความปรารถนาที่ช่วยไม่ได้อย่างแรกเฟยเฟยเป็นเพียงเด็กเมื่อถึงเวลาที่เขาเข้มแข็งพอที่จะไปไหนได้เธออาจจะได้แต่งงานกับใครสักคนอย่างอื่นแล้วแม้ว่าเธอจะไม่ได้ทำ เธอก็แค่คิดว่าวันนั้นเป็นความเห็นแก่ตัวของเด็กๆ แต่ไม่สำคัญสำหรับคอรุนนั่นยังคงเป็นความทรงจำที่ดีที่เขารักมากคอรุนครุ่นคิดเล็กน้อยว่าจะทำอย่างไรกับลิซาร์ดดราก้อนเหล่านั้น ถ้าเขาปล่อยพวกมันไปที่นั่นอาจมาถึงวันที่พวกมันโตเต็มที่และกินไส้อื่นๆในอีกด้านหนึ่งคอรุนไม่ใช่เพื่อนที่กระหายเลือดเขาไม่ได้ทำด้วยซ้ำเช่นเดียวกับการฆ่าเพื่อเริ่มต้นด้วย ในที่สุดเขาก็พาตัวเองไปทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ผู้ใหญ่ตายไปหมดแล้วโอกาสรอดของพวกเขามีน้อยมากและคอรุนไม่เคยฆ่าเพียงเพื่อฆ่าทุกการต่อสู้ที่เขามีจนถึงวันนี้คือการต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามในระดับใกล้เคียงกับตัวเขาเองสถานการณ์ที่หากเขาสูญเสียมันจะเป็นความตายของเขาแทนเด็กๆเหล่านั้นไม่ได้คุกคามเขาอย่างที่เคยเป็นมาหลังจากที่ไม่สนใจลิซาร์ดดราออนตัวน้อยคอรุนก็ไปที่ทะเลสาบเล็กๆเพื่อดูภายในเขาสามารถเห็นเส้นเลือดจิตวิญญาณสีขาวที่เป็นผลึกที่ฝังรากอยู่ในโลกน้ำมีสีฟ้าครามเหมือนกันความเข้มข้นของพลังวิญญาณโดยรอบสูงที่สุดเขาเคยรู้สึกและนี่เป็นเพียงเส้นประสาทจิตวิญญาณระดับต่ำมันทำให้คอรุนสงสัยว่าคนระดับสูงนั้นดีเพียงใดคอรุนวางแผนที่จะอยู่ที่นี่จนกว่าเขาจะก้าวไปสู่การก่อตั้งมูลนิธิหลังจากทำเช่นนั้นแล้วเขาจะสามารถบรรลุร่างมนุษย์ได้แต่ก่อนอื่นเขาต้องกู้คืนพลังงานทางจิตวิญญาณจำนวนที่ใช้ในการวางกับดักเหล่านั้นกลับมาใช้มากขึ้นมากกว่าครึ่งหนึ่งของอ่างเก็บน้ำของเขาควรอยู่ในสภาวะสูงสุดเสมอในกรณีที่รถไฟออกจากรางผู้ที่เตรียมพร้อมจะมีอายุยืนยาวขึ้นหลังจากฟื้นตัวเขาจะเริ่มการเพาะปลูกทันทีเขาจำเป็นต้องสร้างเส้นลมปราณที่3ด้วยความเร็วในการเพาะปลูกของเขาจะก้าวไปอีกขั้นอีกครั้ง1สัปดาห์ต่อมาคอรุนได้มาถึงครึ่งทางของขั้นตอนที่7ของการควบแน่นของคีเขาคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องสร้างเส้นลมปราณพลังวิญญาณที่3เมื่อเขากำลังจะเริ่มกระบวนการเขาได้ยินเสียงร้องจากมังกรกิ้งก่าตัวน้อยมันแตกต่างจากเมื่อก่อนเขาสงสัยว่ามันเกี่ยวกับอะไรเขาเข้าไปดูใกล้ๆเพื่อดูว่าคนตัวเล็กดูอ่อนแอเล็กน้อยทำไมมันถึงเกิดขึ้น ฉันจำไม่ได้ว่าเคยทำอะไรให้พวกเขากลายเป็นแบบนี้คอรุนใช้เวลาไม่นานในการทำความเข้าใจแน่นอน ฉันจะลืมไปได้อย่างไร พวกเขาไม่ใช่ตัวเล็กเหมือนฉันพวกเขาต้องกินเพื่อที่จะเติบโตขึ้นคอรุนรู้สึกเหมือนปวดหัวจิ้งจกมองเขาราวกับว่าพวกเขากำลังรอให้เขาทำอะไรบางอย่างเขาตะลึงเขาไม่ใช่พ่อแม่ของพวกเขาพวกเขาควรจะขอบคุณที่เขาไม่ได้ฆ่าพวกมันเพื่อยุติเรื่องทั้งหมดปัญหา คอรุนตัดสินใจที่จะเพิกเฉยต่อพวกเขาและกลับไปที่ทะเลสาบเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสร้างเส้นลมปราณครั้งที่3เสียงร้องไม่หยุดแม้ว่าเขาจะเพิกเฉยต่อมันในตอนแรกแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันเริ่มรบกวนเขามากเขาไม่สามารถตั้งสมาธิได้ทั้งหมด อื้อหือละเอียดฉันจะเอาอาหารไปให้คุณสาเกทำไมฉันถึงมายุ่งกับมันด้วย อีก1ชั่วโมงต่อมาคอรุนกลับมาพร้อมกับศพกวางปีศาจเขาไม่สามารถใช้ศพหมีปีศาจนั้นได้อีกต่อไปมันเน่าไปแล้วและเขาไม่รู้ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อกิ้งก่ากวางปีศาจเป็นสัตว์ร้ายธรรมดาในขั้นที่6โดยปกติแล้วกวางปีศาจจะเดินเป็นกลุ่มแม้ว่ามันจะอันตรายเล็กน้อยในการปลุกปั่นกลุ่มใหญ่ด้วยความฉลาดของคอรุนแต่ก็ใช้เวลาไม่นานในการแยกพวกมันออกจากกันจากกลุ่มของพวกเขาหลังจากนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะฆ่าสัตว์ร้ายระดับ6อีกต่อไปตราบเท่าที่มันเป็นเพียงตัวเดียวแท็กสังเกตเห็นว่าพวกเขาสูญเสียหนึ่งในกลุ่มของพวกเขาไป แต่เนื่องจากพวกมันอยู่ใกล้กับรังลิซาร์ดดราก้อนพวกเขาจึงไม่กล้าเข้าไปในอาณาเขตของกิ้งก่าเพื่อมองหามันยังคงต้องใช้เวลานานมากจนกว่าสัตว์ร้ายตัวอื่นจะสังเกตเห็นว่าลิซาร์ดดราก้อนหายไปแล้วออร่าของพวกมันยังคงสัมผัสได้รอบเทือกเขาเมื่อเด็กน้อยเห็นซากศพกวางตาสว่างขึ้นคอรุนก็โยนมันเข้ามาใกล้ๆและปล่อยให้มันเล่นตามธรรมชาติในที่สุดเสียงร้องของพวกเขาก็หยุดลงแม้แต่ความรำคายอของคนในกลุ่มก็ดูสนิทขึ้นเล็กน้อยตอนนี้คอรุนก็ไม่ได้แม้ว่าเขาจะกลับไปที่ทะเลสาบเพื่อเริ่มต้นการสร้างเส้นลมปราณครั้งที่3ของเขาแต่เขาก็คิดไม่ได้เป็นฉันเองหรือพวกเขาโตมาไม่น้อยคอรุนโยนความคิดนี้ไปที่ด้านหลังของเขาดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้ายิ่งเติบโตขึ้น มันไม่มีผลอะไรกับเขาอีก1 ชั่วโมงต่อมาคอรูนก็พร้อมที่จะเริ่มต้นอีกครั้งแกนอสูรก็พร้อมเช่นกันแกนอสูรพร้อมแล้วแกนอสูรแกนอสูรแกนเดมอนคออยู่ที่ไหน เขาแน่ใจว่าเขาทิ้งแกนอสูรไว้ข้างทะเลสาบก่อนหน้านี้เขาได้กระจายสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาไปยังขอบเขตสูงสุดในทันทีทุกอย่างในรัศมี500 เมตรสามารถมองเห็นได้แต่นอกเหนือจากมังกรลิซาร์ดแล้วก็ไม่มีอย่างอื่นเป็นไปได้ไหมที่สัตว์ร้ายบางตัวเข้ามาก่อนหน้านี้ในขณะที่ฉันออกไปและเอาแกนออกไป เป็นไปไม่ได้ด้วยออร่าของลิซาร์ดดราก้อนยังคงมีเพียงขั้นที่9ของสัตว์อสูรควบแน่นคีขึ้นไปเท่านั้นที่กล้าเข้ามาและโดยปกติแล้วพวกมันมีเส้นเลือดจิตวิญญาณของตัวเองพวกเขาจะไม่มองหาการต่อสู้โดยไม่มีเหตุผลนอกจากนี้หากพวกเขาเห็นว่าเส้นเลือดแห่งจิตวิญญาณนี้ว่างเปล่าพวกเขาจะไม่จากไปอย่างแน่นอนทันใดนั้นคอรุนก็จำได้ว่าเด็กน้อยดูเหมือนจะเติบโตขึ้นไม่น้อยในขณะที่เขาออกไปข้างนอกไม่เพียงแค่นั้นแต่รัศมีของพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเช่นกันเมื่อเขาตรวจสอบการเพาะปลูกของพวกเขาเขาก็รู้สึกอยากร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาตัวเองไม่มีน้ำตาเริ่มต้นด้วยพวกเขาทั้งห้ามีความก้าวหน้าในการฝึกฝนในขณะที่เขาออกไปข้างนอกความกังวลใจครั้งใหญ่ของพวกเขายังอยู่ที่จุดสูงสุดของขั้นที่5ของการควบแน่นของคี1 นาทีต่อมาพวกเขาทั้งหมดกินอาหารเสร็จแล้วและวิ่งไปตามทิศทางของคอรูนเขาสลบไปแล้วและพวกเขายังกล้าที่จะโจมตีเขา ติดพันตายขณะที่คอรูนกำลังจะยิงใบลมและกำจัดพวกมันเขาก็สังเกตเห็นบางอย่างที่แปลกประหลาดแตกต่างจากที่เคยทำร้ายเขามาจนถึงวันนี้เด็กๆเหล่านั้นไม่มีความเกลียดชังบนใบหน้านับประสาอะไรกับศัตรูพวกเขาดูมาก มีความสุขเมื่อพวกเขาเข้าใกล้แล้วพวกเขาก็เริ่มกระโดดไปรอบๆตัวเขาและร้องไห้ไปในทิศทางของเขาราวกับว่าเขาพยายามจะขอความช่วยเหลือจากเขาคอรุนมองไปที่พวกเขาและความโกรธของเขาก็สลายไปเหมือนลูกโป่งในที่สุดเขาก็ทำได้แค่ถอนหายใจเฟยเฟยที่รักโปรดยกโทษให้คู่หมั้นของคุณดูเหมือนว่าเขาจะมีลูกเป็นของตัวเอง